ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ ชม เป็นที่นานะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดรวมแล้ว3ใบนะครับ รวมแล้ว3ใบ นะครับ เป็นที่นาติดคลองเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านซ่งนะครับตำบลย่าลีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลักเขตที่1นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดตรงไปหาถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ แปลงที่จะขายคือแปลงเนี้ยนะครับหญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่จุดไฟไว้นี่ก็ใช่นะครับ ก็คือยาวไปนู่นเลย นะครับ ด้านติดคลองนี่น่าจะ ประมาณ150 เมตรนะครับ ด้านติดคลองนะครับ ด้านนู้นติดถนนนะครับสาธารณะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก120 เมตรนะครับ ประมาณนั้น นะครับ เป็นที่นานะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปแปลงก่อนนะครับ รูปแปลงก็คือแบบนี้เลย ตอนนี้บัตรอยู่มุมตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ มุมตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มุมติดคลองนะครับ บัตรอยู่มุมตรงนี้ จากมุมเนี้ย มาถึงมุมเนี้ยประมาณ150 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนลูกรังเช่นกัน นะครับ เป็นถนนลูกรังหน้ากว้างตั้งแต่ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ ประมาณ120 เมตรนะครับ แต่แปลงนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ก็3 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวานะครับ ก็คืออยู่คนละฝั่งถนนนะครับ เราจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แปลงนี้นะครับ ก็คือสรุปก็คือขายนะครับ ก็คือขาย นะครับแต่ขายแยก แต่อันนี้ต้องการรวมนะครับโฉนด นะครับ1ใบ2ใบแล้วก็3ใบเนี้ยนะครับ ใบนี้1ไร่35 ตารางวานะครับ ใบนี้9ไร่ กว่านะครับ ตอนนี้บัตรอยู่หัวมุมตรงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปนี่แล้วก็เดินไปเนี่ยนะครับ เดินมาตามริมคลองนะครับ คลองด้านริมคลองเนี่ยนะครับ ก็จะมี ด้านริมคลองก็จะมีเป็นถนน นี่นะครับรถวิ่งได้เลยนะครับ เป็นถนน เลียบคลองนะครับ นี่นะครับคลองมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็ยาว ตามแนวคลองไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ของเราจะติดคลองประมาณ150 เมตร แปลงที่จะขายนะครับก็คือแปลงนี้นะครับ เป็นที่นานะครับ ตั้งแต่ที่บัตรยืนตรงเนี้ย ไปจนถึงที่บัตรจอดรถนู่นเลยนะครับ นู่นนะครับ ยาวๆไปนู่นเลย แล้วก็ยาวตามริมคลอง นี่นะครับที่สุมไฟไว้เนี่ยครับหญ้าเขียวๆเนี่ย นะครับ ที่จุดไฟไว้นะครับ ด้านฝั่งนี้ยาวติดตามคลองไปน่าจะถึงนู่นเลยนะครับ แต่ถ้าเราต่อไฟนะครับ จากมุมแปลงเนี้ยออกไปหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ไปหมู่บ้านเนี่ยที่มองเห็นนะครับเนี่ย นะครับ ต่อเข้ามาก็ประมาณสัก 300-400 เมตร นะครับ ตรงที่มองเห็นตรงนั้นคือสหกรณ์นะครับ สหกรณ์ถ้าเราออกจากตรงนี้ไปถนนลาดยาง นะครับ นี่นะครับ สหกรณ์ ถ้าเราออกจากแปลงตรงนี้ไปนะครับ วิ่งไปแล้วก็ออกไปถนนหมายเลข304นะครับ ระยะทาง5กิโล นะครับ จากแปลงนี้ออกไปถนนหมายเลข304นะครับ ไปออกตรงหลัง ตลาดไทยประคองนะครับ นี่นะครับ ผ่านสหกรณ์ที่มองเห็นนะครับเนี่ย นี่นะครับ ผ่านออกไปวิ่งออกไปอีกแค่ 3-4 โลก็ถึงเลย นะครับ 3-4 โลก็ถึงถนนหมายเลข304ด้านหน้าหมู่บ้านตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับเนี่ยที่มองเห็นแท้งน้ำนะครับ เราออกไป โดยรวมแล้วออกจากแปลงไปถึงถนนหมายเลข304นะครับ ระยะทาง5กิโลนะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือแปลงนี้เลย ถ้าเราออกจากมุมแปลงถนนสาธารณะเส้นนั้นนะครับ เราวิ่งออกไปเนี่ยนะครับ ออกจากตรงที่บัตรจอดรถวิ่งไป แล้วมองเห็นแปลงหัวแปลงยูคาใช่ไหมตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วเราวิ่งตรงออกไปก็จะออกไปสี่แยกกบินบุรีนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีระยะทาง6กิโลนะครับ ไปตรงนั้นก็จะออกได้หลายทางเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งราคาไว้ก่อนนะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาไว้เนี่ยไร่ละ 250,000นะครับ คุณท่านใดที่ชอบนานะครับ ก็ ชมเพื่อเพลินๆไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าราคา แต่ก่อนนี้นะครับ ราคาที่นาเนี่ยอยู่ประมาณ130,000 150,000นะครับ แต่อันเนี้ย คือคุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้ไร่ละ 250,000ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือ โดยรวมก็คือ ที่บริเวณเนี้ยนะครับ ตำบลย่าลีนะครับ ก็ราคาก็จะ ขึ้นกระฉูดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตำบลบ่อทองนะครับ มีนิคมเปิดใหม่ นะครับ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่นาของเรานะครับ ที่ตำบลย่าลีเนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคา หลักแสนเนี่ยหายากนะครับ แต่ก่อนนี้ ตอนที่บัตรเป็นหนุ่มนะครับ ราคาที่ตรงเนี้ยอยู่ประมาณ130,000 120,000 90,000ก็ยังมีนะครับ แต่ตอนนี้ราคา กระฉูดเลยนะครับ ราคาขึ้นตอนนี้ มีแต่ราคาไร่ละ 250,000 300,000ทั้งนั้นเลย ด้านนี้ก็จะติดคลองยาวๆไปนู่นนะครับ แล้วก็ตามทางเนี่ยนะครับ ทางก็จะเลียบคลองไป นะครับนู่นเลยไปถึงทิวที่สุดที่เผาดำๆนะครับ แล้วก็ยาวตรงไปนู่นไปหาถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับเขายกไอเนี่ยนะครับเขายกคือเขายกไหลทางเนี่ยนะครับขึ้น นะครับให้รถวิ่งนะครับเป็นที่นา โดยรวมก็เป็นที่นาทั่วไปนะครับติดคลองมีข้อดี ก็คือติดคลองติดทางสาธารณะนะครับ เนื้อที่โดยรวมนะครับโฉนด3ใบ นะครับโฉนด3ใบรวมแล้วได้19 ไร่ 2 งานนะครับ คุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้ไร่ละ 250,000นะครับ ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ ต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้เลยนะครับ นี่นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่นานะครับเนี่ย ด้านนู้นนะครับจะติดถนนสาธารณะก็คือตั้งแต่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ยาวมา อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก100นะครับ100 กว่าเมตรประมาณนั้นนะครับอันนี้บัตรคร่าวๆนะครับ แล้วทางตั้งแต่หน้าแปลงของเรานะครับ ก็จะโค้งมาเนี่ยนะครับ ตามทิวคันแคนาเนี่ยนะครับคันทดเนี่ย นะครับแล้วก็ออกไปหมู่บ้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ น่าสนใจนะครับแต่ส่วนราคานี่ ก็ต้องมาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ตั้งแต่หัวที่บัตรยืนไปถึงฝั่งนู้นน่าจะอยู่ประมาณ350 เมตรนะครับความยาวของแปลง นะครับ แล้วส่วนแปลง3ไร่ก็อยู่คนละฝั่งถนน นะครับ3ไร่ก็ตั้งราคาไว้ ราคาเดียวกันนะครับ3ไร่ก็ต้องการที่จะขาย3ไร่นะครับ3ไร่ก็ขายนะครับราคาเดียวกัน ไร่ละ 250,000นะครับ แปลงใหญ่ก็ไร่ละ 250,000นะครับ ราคาก็มาคุยมาต่อกับเจ้าของได้เลย อยู่บ้านซ่งนะครับตำบลยะลีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นี่นะครับ ข้อดีนะครับติดคลองติดทางสาธารณะ นะครับแต่จะมีข้อเสียก็คือยังห่างไฟอยู่ประมาณสัก จากแปลงนี้ออกไปหมู่บ้านก็ประมาณสัก 500-600 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ ออกไปหมู่บ้านที่มองเห็นหลังคานะครับนะ จากหัวมุมออกไปก็ประมาณสัก 500-600 เมตรเช่นกันนะครับ ชมเพลินๆนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นานะครับ ของ เรานะครับก็จะมีแปลงที่ไถเนี่ยขั้นไว้แปลงหนึ่ง นะครับแปลงเนี้ยขั้นแปลงนี้จะติดถนน แล้วก็ติดคลองติดถนนนะครับแต่ของเรานี่ ติดคลองติดถนนเหมือนกันนะครับแต่ว่า ด้านข้างเราไม่ได้ติดถนนสาธารณะยาวๆนะครับ เราติดแค่ หัวนู้น นะครับ ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่น คือแปลงหญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับ จุดประสงค์นะครับที่ต้องการจะขายก็คือ คุณพี่เขาบอกว่าทำนาไปก็ขาดทุนนะครับ ก็เลยต้องการที่จะขาย นะครับ ใช้หนี้ใช้สินเขาประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ออกไปจากแปลงที่ดินเนี่ย วิ่งออกไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ โลตัสบิ๊กซีบขส นะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูม เป็นตลาดนะครับ ระยะทาง 5-6 กิโลเท่านั้นนะครับ จากตรงนี้ออกไป พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้า ท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต156 กิโลนะครับ นี่นะครับก็คือแปลงเขียวๆนี่เลยนะครับ ไปถึงต้นไม้ นู่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยติดคลอง นะครับ แล้วด้านนู้นก็ยาวไปติดทางสาธารณะเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตเดินแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่ารกนะครับ ตรงเอนะมันเสียวงูนะครับ นี่นะครับก็คือตั้งแต่ทิวเขียวๆเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับ ก็อยากจะให้ชมเพลินๆนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นาก็ ลองพิจารณาดูนะครับ อาจจะไปตรงกับจุดประสงค์ของคุณทุกท่านนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆ นะครับ ที่ต้องการที่นาหาที่นาประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ มาชมพื้นที่จริงแล้วคุยกับเจ้าของได้เลย บัตรเดินมาตั้งแต่นู้นนะครับนะเดินมาแล้วบัตรมาถ่ายอีกด้านหนึ่ง คือด้านฝั่งนี้นะครับ แล้วบัตรก็เดินมาตั้งแต่ริมนู้นนะครับ เดินมาเนี่ย ก็หอบเหมือนกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทาง137 กิโลนะครับ ชลบุรี134 กิโลนะครับชลบุรี ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ8 ริ้วนะครับ94 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลย มีข้อเสียนะครับก็คือห่างไฟฟ้า น้ำประปานะครับ ข้อดีก็ติดคลองสาธารณะ ติดคลองติดทางสาธารณะนะครับ แล้วก็เป็นที่นานะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นาก็ อาจจะไปตรงกับจุดประสงค์ของท่านนะครับ ที่ต้องการ นะครับ หรือคุณท่านใดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มองหาที่ แปลงเล็กแปลงน้อยนะครับ หรือเป็นแปลงใหญ่นะครับ ก็ กดกระดิ่งติดตามบัตรไว้นะครับ บัตรก็จะ หานำเสนอไปเรื่อยนะครับนำเสนอ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คุณทุกท่านไว้ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเผื่อคุณท่านใดนะครับ ที่มองหาที่ เป็นที่สวนที่แปลงเล็ก ที่แปลงใหญ่นะครับ หรือว่าต้องการ ที่ทำบ้านจัดสรรหรือทำโรงงาน นะครับ บัตรก็ จะนำเสนอไปเรื่อยนะครับ เผื่อจะไปตรงกับจุดประสงค์ของ ท่านนะครับ ของพี่ๆเพื่อนๆหรือคุณทุกท่านนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับ คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองนะครับ เดินเมื่อยเลย นี่นะครับ แปลง3ไร่ที่ต้องการจะขายก็คือฝั่งนี้นะครับ ก็ คุณท่านใดที่ต้องการแปลงเล็กนะครับ3ไร่ตรงนี้ก็ขายนะครับ นี่นะครับ ต้องการที่3ไร่ก็ขาย นะครับ หรือต้องการแปลงใหญ่หรือต้องการรวมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ 24-25 ไร่นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลย ไปชนคลองแล้วก็เนี่ยนะครับชื่อเขียวทั้งหมดเลย นี่นะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ ถูกใจก็อย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่19ไร่2งาน นะครับ ราคาไร่ละ 250,000 บาท ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ